อีกท่านหนึ่งลืมไม่ได้เลยครับ ท่านนายกทักษิณขอเสียงหน่อย อีกท่านป่วยอยู่ เอ้าให้กำลังใจท่านเฉลิมหน่อยเร็ว อีกคนก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนวรัตน์อยู่บำรุง เสียงยังใช้ได้ไหมครับเสียงยังดีอยู่ นะครับและก็เสียงก็จะแน่นอย่างนี้ตลอดไป ถูกต้องไหมครับ เอ๊ะทางนู้นเงียบๆเอาหน่อยนี้ทางนู้นนะด้านโน้นด้านซ้าย ตรงกลาง ตรงขวา พรรคเพื่อไทยต้องอย่างนี้ ใช่ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่ พวกเรานั้นต้องมีความสุขกันให้เต็มที่ หลายๆรุ่นที่พรรคเพื่อไทยได้จัดสัมมนา ให้พี่น้องประชาชนได้มาผ่อนคลายหาความสุข การเมืองวันนี้ มันน่าเหนื่อยใจจริงๆเหนื่อยยังไงครับ รัฐบาลเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นระบอบประชาธิปไตย แต่มันก็ยังเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ เพราะว่า ประเทศไทยในวันนี้สว ไม่ใช่ผู้สูงวัยนะสวที่มาจากการ เลือกตั้ง เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร การที่ประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยได้ จะต้องมีการเลือกตั้ง ทุกระดับชั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง ประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนก็ต้องมาจากการเลือกตั้งสจอบตสกสขสส พี่น้องยังจำได้เมื่อครั้งก่อนสวเขามีการเลือกตั้งในกทมถึง19ท่าน พอโดนยึดอำนาจรัฐประหารเสร็จ ฝ่ายรัฐประหารก็มาตั้งเงื่อนไข โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 40 มาใช้รัฐธรรมนูญปี 50 ตั้งคตส คตสต้องมาจากคณะปฏิวัติ ตั้งข้อหาท่านอดีตนายกทักษิณ ว่าเซ็นสำเนาบัตรประชาชนให้คุณหญิงพจมานซื้อที่ดินรัชดา720 ล้าน วันนี้ศาลตัดสินให้เป็นโมฆะถามว่าท่านนายกทักษิณยังผิดอีกเหรอ ผิดหรือไม่ผิด เอาไม่ผิดเสียงตบมือดังๆ ก็ศาลตัดสินเป็นโมฆะคืนเงินดอกเบี้ยให้กับคุณหญิงพจมานอีก200 กว่าล้าน จะผิดได้ยังไง หมดแล้ว คดีต่างๆนานาวันนี้จบและผมบอกกับพี่น้องประชาชนเลยว่า รัฐบาลชุดนี้ เขาแก้ไข รัฐธรรมนูญ ในฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี ไม่เกี่ยวกับคณะรัฐมนตรี สภาเป็นผู้ ร่างกฎหมายตั้งกรรมาธิการแต่ละคณะขึ้นมา เพราะฉะนั้น พวกเราอยากให้เมืองไทยประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยมันต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆก็คือการเลือกตั้งต้อง มีทุกระดับขั้นตอนสวก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่แต่งตั้ง 74 เลือกตั้ง 76 ผมถามนี่มันเพี้ยนกันไปแล้วหรือไงประเทศไทยเนี่ย พวกเราไม่ใช่คนโง่ แต่พวกเราเนี่ยรู้ไม่ทัน วันขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็ไปลงเห็นชอบกับเขา ไม่เป็นไรครับถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ ผมบอกได้เลยว่ามันก็มีฝ่ายต้าน ฝ่ายต้านซึ่งจะต้องต้านให้ถึงที่สุด ไม่ต้องการให้ มันเป็นประชาธิปไตย และพวกเราจะเดินหน้าได้อย่างไรครับ ประเทศชาติรัฐบาลไม่สามารถทำสนธิสัญญากับต่างประเทศได้ต้องแก้ไขมาตรา 190 มันต้องแก้ไขครับ ถ้าไม่แก้ไข รัฐบาลไทยไปติดต่อ ทำสัญญาระหว่างประเทศทำไม่ได้และประเทศไทยเดินหน้าได้อย่างไร ปีนี้ น้ำมาหรือไม่มาเนี่ยถ้าน้ำในเขื่อนเยอะนะพวกเราซวยอีกหนองลำพูเต็มที่ ถูกต้องไหม น้ำในเขื่อนเทมาคราวนี้เจ๊งอีก แต่คราวนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลที่เขารู้ว่าการที่เราจะบรรจุน้ำไว้ที่เขื่อนกี่เปอร์เซ็นต์และจะปล่อยน้ำลงมากี่เปอร์เซ็นต์ ตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์มารับเป็น นายกใหม่ๆเนี่ย2 เดือนน้ำท่วมเต็มที่ก็เพราะว่ายังไม่มีการปรับปรุงคณะทำงาน นายกก็ไปเชื่อใจฝ่ายโน้น คนที่ดูแลกรมชลประทานดูแลเขื่อนก็ไม่ใช่พวกนายก ก็ปล่อยน้ำลงมาดิใครเดือดร้อนอ่ะประชาชนเดือดร้อน ไอ้ฝ่ายปล่อยน้ำเดือดร้อนไหมตบมือดีใจว่ากูเอาน้ำไล่นายกแต่สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็เห็นใจรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ มาปีนี้อาจจะท่วมเป็นบางจังหวัด กรุงเทพหนองแขมปลอดภัยแล้วครับเพราะว่ากรมอุตุบอกว่ากรุงเทพจะมีฝนตกเพียงและร้อยละ 30เท่านั้น นะครับพี่น้องครับและเมื่อวานซืนก่อนที่ผม จะเดินทางไปทำธุรกิจผมก็ไปเยี่ยมพี่ชายผม คือท่านเฉลิม ท่านอยู่ห้อง ICU นะครับ ผมก็ไปพูดคุยกับท่าน แต่ท่านก็พูดได้ผมบอกว่าในวันที่ 23 ผมจะมาพบปะพี่น้องประชาชน เฉพาะแขวงหนองน้ำพู ที่นครนายก พี่มีอะไรจะพูดไหมฝากผมไหม แกก็บอกว่าให้สก.นพรัตน์ นะครับช่วยดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีด้วย บอกว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ย เขาสู้และเขาก็จะพยายามสู้ต่อไป เพียงแต่ว่า พี่เหลิมอะแกชอบนอนดึก วันนั้นไปประชุมเสร็จเนี่ย ก็เกิดวูบลงไปอีก เพราะการเจาะสมอง ที่เลือดมันซึมอยู่ใต้ผิว เยื่อสมองเนี่ยมันเกิดอักเสบขึ้นมานิดหนึ่ง ก็ทำให้เกิดกระแสไฟ ช็อต ท่านก็เลยนิ่ง แล้วก็ฟุบลงไป รปภ.ตำรวจติดตามก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่า ปลอดภัยแล้ว พี่น้องไม่ต้องห่วงครับว่าท่านเฉลิมนั้น ท่านปลอดภัยแล้ว ถ้าข่าวออกมาบอกว่าเฉลิมตายแล้วแบบเมื่อเร็วๆนี้ไม่จริงหรอกพวกม็อบอนุพงศ์อ่ะมันพูดกันที่ม็อบมันบอกประกาศขณะนี้ เฉลิมตายแล้วบ่าย 2 โมงจะแถลงข่าว โอ้โห ผมขนาดเป็นน้องนะ ลงจากโรงพยาบาลมากลับมาถึงบ้าน ไอ้ SMS มันส่งไปทั่วเลยเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย ก็ทั้งที่คุยกับพี่อยู่ แต่มันส่งข้อความไปทั่วประเทศแล้วครับว่าเฉลิมตายแล้วผมก็ตกใจดิผมก็โทรไปถาม <laughs> ตำรวจติดตามก็บอกไอ้พวกนี้มันปล่อยข่าว ใจเสียผมก็ใจเสียเหมือนกัน ก็มาตอน กลางวันยังเยี่ยมอยู่เลยตอนบ่ายบอกพี่เหลิมตายแล้ว ก็เป็นการต่ออายุให้วันนี้สก.นพรัตน์เนี่ยมีของมามอบกับทุกๆท่านที่นี่ แต่ก่อนที่จะมอบหรือมาฟังผมร้องเพลงเนี่ยผมต้องขอเชิญทีมงานสขขึ้นมาท่านแรกครับสขนี้สขณัฐพัฒน์กรเกษมครับ เอาขึ้นมาเลยแล้ว อย่าช้า นี่ ถ้าช้านะคราวหน้าเลือกสกอย่าไปเลือกนะ เอาไหว้ที่สวยหน่อยนะ สองว่าที่สกคนใหม่แขวงหนองน้ำพูครับขอเสียงหน่อย ท่านต่อไป ท่านสขสรยุทธ์เด่นดำรงกุล ประธานสภาเขตหลายสมัยคนนี้ ไม่ยอมแก่กัน นี่อายุ55 56แล้วนะครับโอ้โห เปรี้ย แน่นตึก56นะครับ เอาช่วยตัวมือ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านสขศิลาโรจน์อมรอัศวิน ประธานสภาเขตคนปัจจุบันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องให้รู้จักซึ่ง บุคคลคนนี้ ได้กลับมาทำงานร่วมกับสก.นวรัตน์อยู่บำรุง มาร่วมกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวเขตหนองแขม เขาไม่ใช่ใครจากไหนครับ คุณธิติวัฒน์นันทเรียน เอาเลยเชิญ อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยสก คุณนิติกร ไพจิตร ณโรดมหรือเฮียเสงกงหนูครับเรียนเชิญนะ เขาเป็นเจ้าของ กงหนูนะครับที่ส่งขายทั่วประเทศ แล้วก็ส่งไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเนี่ย ตัดจนนิ้วน้องขาดหมด ครับพี่น้องที่รักครับ ผมสก.นวรัตน์ อยู่บำรุงวันนี้ ดีใจที่ได้มาพบ ทุกท่านที่มาร่วม พบปะสัมมนา นะครับ ดีใจจริงๆถึงแม้ว่าการเดินทางนั้น ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ แต่คำเชิญ ของท่านสขนิดนั้นได้เชิญทั้งประธานและคณะกรรมการชุมชนพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนได้มาพักผ่อน นะครับ ผมเองนั้นเป็นสกมา6 สมัย ผมได้รับพระราชทานสายสะพายสีแดงคือชั้นที่ 2ชื่อว่าปัตมาภรณ์ช้างเผือก และได้ คนเดียวในกทมด้วยครับ และเลือกตั้งที่ผ่านมาสกนวรัตน์คะแนนสูงสุดในกทมครับ พี่น้องครับวันนี้ ทีมงานสกสขของนวรัตน์ ทำงานมาครบ3 ปีก็จะเหลืออีก1 ปีที่จะมีการเลือกตั้งสกและสขใหม่ ผลงานที่สกนวรัตน์ได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนไว้ มากมายไม่ว่าจะเป็นถนน ทางเดิน ทางคสล นะครับ ดูแลนักเรียนโรงเรียน นมอาหารเสริมการปลูกสร้างอาคารห้องน้ำเด็กนักเรียนนักเรียนหญิงนักเรียนชาย นะครับเต็นท์เก้าอี้พัดลมไอน้ำ ถนนเลียบคลองทั้งหมด นะครับ และตอกซอกซอยที่สกนวรัตน์และทีมงานได้ดำเนินการ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบปรับปรุงให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับวันนี้สกนวรัตน์ มากราบขอบพระคุณที่พี่น้องประชาชน นะครับให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ให้การสนับสนุนท่านนายกยิ่งลักษณ์ ให้ความรักความห่วงใยท่านนายกทักษิณให้ความรักความห่วงใยท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผมซาบซึ้ง วันนี้ ผมมีของดีมามอบให้ นะครับผมจะมอบ ให้ชุมชนละ 2,000 นะครับ เพื่อ ทุกท่านเนี่ยก็จะได้ มีอะไรติดไม้ติดมือไปนิดนึงซื้อขนมข้าวต้มกลับไปบ้าง เป็นเงินเล็กน้อยแต่ขอมอบด้วยน้ำใจอันจริงใจจากสกนวรัตน์อยู่บำรุง และทีมงานสข ผมบอกตรงๆว่าชีวิตผม จะทำหน้าที่ เป็นสก ที่ดีต่อพี่น้อง